สาม กฎการลงทุนในยุคเงินเฟ้อให้รวย โดย Robert Kiyosaki พ่อรวยสอนลูก กฎที่หนึ่ง ใช้หนี้ดีให้รวย Robert Kiyosaki ได้เล่าย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ตอนที่เขาเพิ่งกลับมาจากสงครามเวียดนาม เพื่อเข้าเรียนต่อในโรงเรียน พอกลับมาถึงบ้าน พ่อรวยก็พูดกับเขาว่า ลูกจงไปเข้าเรียนในสาขาการลงทุนใน Real Estate หรือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ซะ เพื่อไปเรียนรู้วิธีการจัดการกับหนี้ และการจัดการกับเรื่องของภาษี เพราะหนี้กับภาษีทำให้คนรวย รวยยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกัน หนี้กับภาษีเหมือนเดิมนี่แหละ กลับทำให้คนชนชั้นกลางและคนจนยิ่งจนลง ยกตัวอย่างจากอาชีพที่มีเงินเดือนสูงๆอย่างด็อกเตอร์ หรือไม่ก็ทนายความ ที่ไม่รู้จักการจัดการกับภาษี ด็อกเตอร์คนหนึ่งเพิ่งคุยกับโรเบิร์ตไปว่า เขาสามารถทำเงินได้ทะลุ หนึ่งล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณกว่า สามสิบ ล้านบาท ได้เป็นที่สำเร็จ ซึ่งโรเบิร์ตก็ถามต่อไปว่า แล้วคุณเสียภาษีไปเท่าไหร่ล่ะด็อก ด็อกเตอร์ก็เลยตอบกลับมาว่า ก็ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น เหรียญ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ ยี่สิบสองล้านห้าแสนบาท นั่นเท่ากับว่าเงินสุทธิที่ด็อกเตอร์ท่านนี้จะได้รับอยู่ที่ประมาณ สี่แสน เหรียญ หรือประมาณ สิบสอง ล้านบาท หรือคิดเป็น หนึ่งในสาม จากเงินที่ทำได้ทั้งหมด ซึ่งนั่นมันก็ฟังดูไม่เลวเลยสำหรับคนทั่วไป แต่สำหรับ Robert Kiyosaki แล้วนั้น เมื่อเขาหาเงินได้จำนวน หนึ่ง ล้าน นั่นหมายถึงเขาสามารถเก็บมันไว้ได้ทั้งหมดจำนวน หนึ่ง ล้านเลย โดยมันจะถูกนำไปอยู่ในพอร์ตการลงทุนเพื่อความมั่งคั่งของเขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างถูกกฎหมาย ดังนั้นกฎข้อแรกที่คุณควรรู้ไว้ก็คือ จงอย่าทำงานเพื่อเงิน เพราะหากคุณทำงานอย่างหนักเพื่อเงิน คุณจะต้องจ่ายภาษีอย่างหนักด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นผู้ประกอบการ เราจะต้องนำเงินที่หามาได้ นำไปสร้างธุรกิจ นำไปลงทุนในสินทรัพย์อย่างอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งส่วนตัวของเขาเองเขาไม่ชอบลงทุนในตลาดหุ้น เพราะด้วยสไตล์ของเขาที่ชอบอะไรที่มันสามารถควบคุมได้ด้วยตนเอง สามารถควบคุมรายจ่าย สามารถควบคุมรายได้ และสามารถควบคุมภาษีที่ต้องจ่าย และเวลาที่เขาลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นั้น ภาษีที่เขาจะต้องเสียให้แก่รัฐบาลก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพราะเมื่อเขาได้เงินมาจำนวน หนึ่ง ล้าน เขาจะนำเงินทั้งหมดไปลงทุนในอสังหา ซึ่งนอกจากจะไม่ต้องเสียภาษีแล้ว ทุกๆครั้งที่เขาลงทุนในอสังหา เขาจะได้เงินจากธนาคารมาช่วยสมทบอีก สี่ ล้าน เพิ่มเติมอีกด้วย นั่นคือเหตุผลที่เขารักธนาคารเป็นอย่างยิ่ง ในขณะที่ธนาคารเริ่มปริ้นเงินให้กับคนรวยอย่างเขา แต่คนที่ซวยก็คือคนที่ตั้งหน้าตั้งตาออมเงินไว้ในธนาคารอย่างเดียว เพราะเมื่อเงินในระบบมีมากขึ้น ก็จะเกิดเงินเฟ้อ หรือทำให้มูลค่าของเงินในธนาคารมีค่าลดลง อำนาจในการซื้อของซื้อได้น้อยลง ทั้งๆที่ก็มีตัวเลขในธนาคารเท่าเดิม และนอกจากนั้น คนที่ทำงานเพื่อเงินก็จะซวยตามไปด้วย เพราะเมื่อได้ค่าจ้างมาเยอะ ก็ต้องเสียภาษีเยอะขึ้นตามไปด้วย ในขณะที่ค่าเงินเฟ้อ ก็ทำให้เงินซื้อของได้น้อยลงอีกเช่นเดียวกัน และนี่คือเหตุผลว่าทำไม การจัดการกับหนี้และการจัดการกับภาษี จึงทำให้คนรวยรวยยิ่งขึ้น แต่คนชนชั้นกลางและคนจนกลับจนลง กฎที่สอง อย่าทำงานเพื่อเงิน แต่ให้ทำงานเพื่อสร้างสินทรัพย์ โดยทุกอย่างนั้นโรเบิร์ตบอกว่ามันเริ่มต้นมาจากการเข้าใจ Balance Sheet หรืองบดุลส่วนบุคคล ที่เขานั้นพยายามพร่ำสอนผู้อื่นมาโดยตลอด โดยตัวแปรหลักๆของ Balance Sheet จะมีอยู่ด้วยกัน สี่ อย่างนั่นก็คือ อย่างที่ หนึ่ง Income คือรายได้ อย่างที่ สอง Expense คือรายจ่าย อย่างที่ สาม Asset คือทรัพย์สิน และอย่างที่ สี่ Liability คือหนี้สิน โดยหัวใจสำคัญของการสร้าง Balance Sheet ให้ร่ำรวยได้นั้นก็คือ Cash Flow หรือกระแสเงินสด โดยพ่อรวยบอกกับเขาว่า ถ้าหากเราสามารถควบคุมกระแสเงินสดใน Balance Sheet ได้แล้วแล้วก็ ยังไงก็รวยแน่นอน ไม่ว่าเราจะไม่อยากเป็นคนรวยก็ตามที ทีนี้มาเริ่มต้นกันที่คำว่า Asset กันก่อน คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดกันว่า บ้านที่ซื้อนั้นเป็นทรัพย์สิน ซึ่งคำตอบที่แท้จริงก็คือ บ้านนั้นสามารถเป็นได้ทั้งทรัพย์สินและหนี้สิน โดยการที่จะตัดสินว่าบ้านที่เราครอบครองอยู่นั้น เป็นทรัพย์สินหรือหนี้สินกันแน่ เราจะวัดได้จากกระแสเงินสดหรือ Cash Flow ว่ามันสามารถนำเงินเข้ากระเป๋าหรือนำเงินออกจากกระเป๋าของเรา ยกตัวอย่างเช่น หากบ้านหลังนั้นเราปล่อยให้คนอื่นเช่า โดยหลังจากหักค่าผ่อนส่งธนาคารแล้ว ยังเหลือเงินสดเข้ากระเป๋าของเรา ซึ่งแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำงานก็ตามที ในกรณีนี้เราจะเรียกบ้านว่าเป็นทรัพย์สินนั่นเอง โดยโรเบิร์ตจะนิยามคำว่า Asset ว่า put money in your pocket whether you work or not หมายถึง ทรัพย์สินมันจะหาเงินเข้ากระเป๋าของเรา ไม่ว่าคุณจะทำงานหรือไม่ทำงานก็ตามที แต่หากบ้านหลังนั้นเราใช้เพื่ออยู่อาศัยเอง และเราก็ต้องจ่ายค่าผ่อนบ้านให้กับธนาคารในทุกๆเดือน บ้านหลังนั้นจะนำเงินออกจากกระเป๋าของเราไปยังกระเป๋าของธนาคาร ทำให้บ้านหลังนั้นจะนับได้ว่าเป็นหนี้สินหรือ liability โดยโรเบิร์ตใช้ประโยคที่ว่า liability takes money from your pocket อะไรก็ตามที่มันดึงเงินออกจากกระเป๋าของเราให้หายไป นั่นแหละมันคือหนี้สิน และสาเหตุที่ผู้คนส่วนใหญ่กลัวการตกงานและไม่มีงานทำก็คือ พวกเขามีหนี้สินมากกว่าทรัพย์สิน ดังนั้นพวกเขาจึงต้องขยันทำงานอย่างไม่หยุดไม่หย่อน เพราะเดี๋ยวไม่มีเงินไปผ่อนบ้านหลังใหญ่ที่เช่าซื้อเอาไว้ และนี่ก็คือสิ่งที่ผู้คนส่วนใหญ่เข้าใจผิด และแยกไม่ค่อยออก ว่าบ้านที่พวกเขาครอบครองอยู่นั้น มันเป็นทรัพย์สินหรือหนี้สินกันแน่ และเมื่อพวกเขาไม่เข้าใจความแตกต่างในข้อนี้ มันจะส่งผลให้เมื่อพวกเขามีรายได้จากการทำงานที่มากขึ้น สิ่งที่พวกเขาจะทำก็คือ ไปกู้ซื้อบ้านหลังใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ซื้อรถสปอร์ตหรูๆแพงๆกว่าเดิม และทันทีที่เงินเดือนของพวกเขาออก เงินมันก็จะวิ่งออกจากกระเป๋าของพวกเขา ไปยังกระเป๋าของเจ้าหนี้ในทันทีในทุกๆเดือน ซึ่ง Robert Kiyosaki เรียกระบบการเงินแบบนี้ว่า มันเปรียบเสมือนกับคนที่เป็นโรคท้องร่วงอย่างรุนแรง และคุณก็ไม่สามารถหยุดมันได้ด้วย ทีนี้มาดูกันต่อที่คำว่า income หรือที่มาของแหล่งรายได้ ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่มักจะให้เงินเดือน ค่าจ้าง เป็นรายได้หลัก และมักให้ความสำคัญกับมันมากที่สุด แต่ในขณะที่พ่อรวยของเขาสอนว่า แหล่งรายได้ของคนรวยนั้น หลักๆแล้วไม่ได้มาจากเงินเดือนหรือค่าจ้าง แต่เกือบจะทั้งหมดจะมาจาก Asset หรือทรัพย์สินที่สามารถงอกเงยได้ เช่น Interest หรือดอกเบี้ย Dividend หรือเงินปันผล Real Estate จากอสังหาริมทรัพย์ และ Business หรือธุรกิจ คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะครอบครองหรือสร้าง Asset อย่างไรได้บ้าง ซึ่งกุญแจสำคัญนั้นง่ายมาก เมื่อคุณทำงานหาเงินได้ ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนหรือค่าจ้าง เมื่อคุณได้เงินนั้นมาแล้ว ให้คุณนำเงินไปลงทุนใน Asset ก่อนเป็นอย่างแรก และเมื่อ Asset เหล่านั้นทำกำไรเข้ากระเป๋าของคุณ จากนั้นคุณจึงค่อยนำเงินที่ได้มาจากทรัพย์สินเหล่านั้น ไปใช้จ่ายอีกทีหนึ่ง กฎที่สาม จงลงทุนในทรัพย์สินที่จับต้องได้จริง เหตุผลว่าทำไมเราจึงควรโฟกัสที่สินทรัพย์ไม่ใช่เงินเดือน คนส่วนใหญ่มักใช้เวลาไปกับการใช้จ่ายในเรื่องของกินหรูอยู่แพง ซื้อบ้านหลังใหญ่ๆ ถอยรถสุดหรูออกจากโชว์รูม ทำให้คนกว่าร้อยละเก้าสิบเก้า โฟกัสไปในเรื่องของการหารายได้สูงๆ และถ้าหากรายได้ไม่พอ ก็จะเลือกทำงานให้มากขึ้น ทำงานให้หนักขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทำโอทีจนดึกจนดื่น เข้างานหลายกะ ไม่ก็หาอาชีพเสริมหลังจากเลิกงานหลัก ซึ่งมันจะทำให้โฟกัสของเราทั้งหมด ตกไปอยู่ที่การหารายได้นั่นเอง ในขณะที่หากเราเปลี่ยนโฟกัสที่การเพิ่มจำนวน Assets ให้มากขึ้นเรื่อยๆ โดยโฟกัสไปที่ Asset ที่สามารถสร้าง Cash Flow หรือสามารถสร้างกระแสเงินสดออกมาได้อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งแค่เราเปลี่ยนโฟกัสไปที่การนำเงินจากการทำงานนำไปสร้าง Asset ก่อน ก่อนที่จะนำไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ซึ่งเมื่อขนาดของ Asset มันใหญ่มากพอ มากจนผลิตกระแสเงินสดเพื่อนำมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้พอเพียงแล้ว นั่นเท่ากับว่าต่อให้เราไม่ได้ทำงานหนักขนาดนั้น เราก็ยังคงมีรายได้จาก Asset มาช่วยใช้จ่ายในแต่ละเดือนอยู่ดี หรือจะเรียกได้ว่า เราได้มีอิสรภาพทางการเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งการมีอิสรภาพทางการเงิน มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องมีเงินร้อยล้านพันล้าน สมมติว่าในแต่ละเดือน คุณใช้จ่ายเฉลี่ยเดือนละ สามหมื่น บาท ถ้าหาก Asset สามารถสร้างกระแสเงินสดได้เกิน สามหมื่น บาท นั่นเท่ากับว่าคุณมีอิสรภาพทางการเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ส่วนที่เหลือก็คอยดูว่า Asset เหล่านั้นยังคงมีประสิทธิภาพในการผลิตกระแสเงินสดอย่างสม่ำเสมอ และหากคุณต้องการเพิ่มความมั่งคั่งให้กับชีวิต คุณก็ต้องโฟกัสว่าจะต้องสร้าง Asset อีกเท่าไหร่ ซึ่งคุณก็สามารถทำตามที่คุณตั้งเป้าเอาไว้ได้เลย แค่โฟกัสที่เดียว ก็สามารถแก้ไขปัญหาการเงินได้ทุกช่องทางนั่นเอง เหตุผลที่คนออมเงินคือผู้แพ้ในเกมการเงิน Robert Kiyosaki คือคนหนึ่งที่ไม่เคยเชื่อถือในเงิน fiat หรือเงินกระดาษ ที่รัฐบาลปริ้นออกมาเลยแม้แต่น้อย ดังนั้นการออมเงินสดหรือเงิน fiat เอาไว้ในธนาคาร เขาจะไม่ทำมันอย่างเด็ดขาด ซึ่งทันทีที่เขาได้เงิน fiat มา เขาจะนำมันไปแปลงเป็น asset ในทันที โดยเขาได้ยกตัวอย่างจากการนำเงิน fiat ไปซื้อแร่เงินเก็บเอาไว้ โดยเขาบอกว่าซื้อมันมาตั้งแต่ราคา หนึ่งจุดสี่ ดอลลาร์ และในปัจจุบันแร่เงินอันนี้มันก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น สิบหก ดอลลาร์ หรือมูลค่าโตขึ้นกว่า สิบเอ็ด เท่า หรือจะพูดในอีกทางหนึ่งก็คือ เงิน fiat หรือเงินดอลลาร์นั้น ด้อยค่าลงถึง สิบเอ็ด เท่าเลยทีเดียว ซึ่งหากเอาให้เห็นภาพง่ายๆกว่านั้น ให้เรานึกย้อนกลับไปในสมัยรุ่นของคุณพ่อคุณแม่ อาจจะใช้เงินซื้อข้าวซื้อก๋วยเตี๋ยวกันชามละไม่ถึง สิบ บาท ทองคำก็ราคาประมาณหลักพัน ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะสัก สี่พัน บาท แต่ในขณะที่ปัจจุบันนี้เงิน สิบ บาทเท่ากัน แต่กลับซื้อข้าวกินไม่ได้สักชาม ครึ่งชามยังไม่ได้เลย